พระเอกมาตามนางเอกที่ห้องทำงานของอันโหร หลังละสายตาพระเอกไป อันโหรโมโหนางเอกมาก เธอแทบทำงานต่อไม่ไหว พระเอกจูงมือนางเอกแล้วถามเธอว่า อันโหรรังแกเธอใช่ไหม พวกเราเปิดเผยเรื่องที่คบกันดีไหม นางเอกตอบว่าไม่ได้ ถ้าหากทำแบบนั้น มันจะกระทบกับงานของเขา พระเอกดึงนางเอกเข้ามากอดรู้สึกซาบซึ้งใจที่เธอคิดเผื่อเขาตลอด แล้วเรียกร้องขอรางวัลจากนางเอกเป็นการจูบ ระหว่างที่สองหนุ่มสาวกำลังจูบกันอยู่นั้น อยู่ๆก็มีพนักงานหญิงคนหนึ่งเปิดประตูเข้ามาในห้อง ด้วยความตกใจนางเอกกับพระเอกจึงรีบผละออกจากกัน จนพนักงานหญิงคนนั้นไม่ทันได้เห็น นางเอกแซงบอกว่าเธอช่วยพระเอกจับแมลงสาบอยู่ วิกฤตนี้จึงสามารถผ่านพ้นไปได้ เวลาต่อมานางเอกกับเอมี่ส่งแชทคุยกัน เอมี่ถามนางเอกว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง นางเอกตอบว่าอนาถมาก ไม่มีเพื่อนร่วมงานคนไหนเข้าใกล้เธอเลย เอมี่เลยบอกให้นางเอกลองสร้างมิตรภาพกับเพื่อนร่วมงานดู นางเอกจึงซื้อของว่างมาเลี้ยงเพื่อนร่วมงาน โดยเธอได้สั่งเครื่องดื่มแบบที่พระเอกชอบให้เขาโดยเฉพาะ ส่วนพระเอกก็ส่งปลาทองตัวน้อยมาให้นางเอกดูเล่น พอถึงเวลาพักกลางวัน นางเอกกำลังจะเดินไปเข้าห้องน้ำ ก็ไม่วายถูกเพื่อนร่วมงานผู้หญิงนินทา ว่าเธอคบอยู่กับคนสนิทของพระเอก ซึ่งก็คือแฟนหนุ่มของเอมี่นั่นเอง นางเอกนำเรื่องที่ได้ยินมาบอกคนสนิทของพระเอก เขาตกใจมาก ถ้าพระเอกรู้เรื่องนี้ เขาจะต้องตายแน่ๆ นางเอกกลับคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดี ทีนี้ก็จะไม่มีใครสงสัยความสัมพันธ์ของเธอกับพระเอกแล้ว พระเอกนางเอกและคนสนิทของเขาจึงได้มาคุยกัน พระเอกบอกว่าจะปล่อยให้แฟนสาวของเขามีข่าวลือกับชายอื่นได้ยังไง เดี๋ยวเรื่องนี้เขาจะจัดการเอง รวมถึงข่าวลือที่แพร่สะพัดออกไป นางเอกตอบตกลง พระเอกพูดกับคนสนิทว่า หากอยากให้ข่าวลือนี้เงียบไปก็ต้องสร้างข่าวลือใหม่ พระเอกยังรู้สึกเจ็บใจไม่หาย จึงสั่งพักงานคนสนิท สองถึงสาม วัน ตอนแรกคนสนิทไม่ค่อยยินดีเท่าไหร่นัก แต่พระเอกบอกว่าถึงจะพักงานแต่ก็ให้ได้รับเงินเดือนเต็มจำนวนไปได้ คนสนิทลิงโลดด้วยความดีใจ โบกมือลาผู้เป็นนายของตน ก่อนจะโผล่มาหาเอมี่ทำให้เธอตกใจเล่น ทำเอาเอมี่ต้องเข้าโรงพยาบาล เพราะของหล่นใส่เท้าในจังหวะที่ตกใจ เอมี่ถึงกับเท้าแตก แต่คนสนิทของพระเอกสัญญาว่าจะดูแลเธอจนกว่าเธอจะหายดี ด้านพระเอกกับนางเอกนั้น พระเอกพยายามสร้างข่าวลือระหว่างเขากับนางเอก แต่ดูเหมือนจะไม่เป็นผลเลย หลายคนต่างคิดว่าเขาแค่สั่งงานนางเอกตามประสาลูกน้องกับเจ้านายเท่านั้น เล่นเอาพระเอกไปแทบไม่เป็น แต่ตัวนางเอกกลับรู้สึกโกรธพระเอกขึ้นมาที่เขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เธอกำลังทำเลย นางเอกโกรธพระเอกเป็นฟืนเป็นไฟ พระเอกโทรเรียกนางเอกให้มาหาเขาที่ห้องทำงาน เขาพยายามง้อเธอ แต่นางเอกไม่ยอมคืนดีด้วย พอถึงตอนเลิกงาน นางเอกก็ไปทานข้าวกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นโดยทิ้งพระเอกไว้ พระเอกเลยแอบตามไป เรียกนางเอกออกมาคุย บอกเธอว่าเธอลืมโทรศัพท์เอาไว้ และสัญญาว่าจะไม่เปิดเผยเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเราอีก นางเอกดีใจมาก แต่ก็เพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้น เพราะมีคนเดินมาชนพระเอก ทำให้เธอกับเขาจูบกันด้วยความบังเอิญ และพนักงานหญิงในบริษัทขาเมาเจ้าประจำก็เดินผ่านมาเห็นเขาพอดี พระเอกรู้ว่าคงทำอะไรไม่ได้แล้ว เขาจึงตัดสินใจเปิดเผยเรื่องที่เขากำลังคบกับนางเอกให้ทุกคนได้รู้ เย็นนี้ระหว่างเดินกลับบ้าน นางเอกจึงบ่นตลอดทางว่าจากนี้ไปเธอจะใช้ชีวิตยังไงล่ะ ถูกคนที่บริษัทจับได้แล้ว พระเอกบอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลย ให้ใช้ชีวิตแบบปกตินั่นแหละ พระเอกขอให้นางเอกจุ๊บเขา ระหว่างที่เขากำลังโน้มตัวลงมาหานางเอกนั้น นางเอกก็หลอกพระเอกว่าพ่อมา ทำให้เขาสะดุ้งตัวตรง ก่อนที่เธอจะเป็นฝ่ายจุ๊บเขาแล้ววิ่งกลับบ้านก่อน ขณะเดียวกันคนสนิทของพระเอกก็ดูแลเอมี่อย่างดี ทั้งป้อนขนมป้อนน้ำ เธอรู้สึกราวกับเป็นเจ้าหญิงในนิทาน วันต่อมา เรื่องความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกรู้กันทั้งบริษัท หลายคนจึงเกรงทำตัวไม่ถูก ระหว่างขึ้นลิฟต์ อันโรพูดเตือนพระเอกเอาแฟนมาทำงานด้วยแบบนี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่พระเอกไม่ได้สนใจคำพูดของเธอ นางเอกเองเธอทำตัวไม่ค่อยถูกมากนัก พระเอกจึงตั้งใจว่าจะนำเรื่องนี้เข้าพูดคุยในที่ประชุมด้วย เขาได้บอกต่อหน้ากรรมการในบริษัทว่า ความสัมพันธ์ของเขากับนางเอกนั้นไม่ได้กระทบต่องาน นางเอกเองก็ทำงานได้ดีในส่วนของเธอ ซึ่งเป็นงานจุกจิกที่เขาตั้งใจให้เธอทำอยู่แล้ว ส่วนเรื่องการบริหารบริษัท เขามั่นใจว่าจะพาความเจริญก้าวหน้าเข้ามาในบริษัทได้แน่นอน เพราะเขาถนัดในการหาเงินเป็นที่สุด กรรมการจึงพอเชื่อใจพระเอกขึ้นมาบ้าง อันโหรรู้ว่าสถานการณ์ของเธอกับพระเอกนั้นคงไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว จึงได้มาหาปู่ของพระเอก บอกว่าเกิดข่าวลือเรื่องพระเอกมีแฟนในบริษัท และการบริหารงานของบริษัทก็เปลี่ยนไปหลังจากที่พระเอกเข้ามา ปู่พระเอกตอบว่าก็ไม่เห็นเป็นไร ถึงยังไงอนาคตข้างหน้า พระเอกก็ต้องเป็นคนบริหารงานต่ออยู่แล้ว ขอเพียงไม่อันตรายต่อบริษัทเขาจะไม่เข้าไปยุ่ง อันโรยังพูดถึงเรื่องที่เธอคิดซื้อบ้านนางเอกโดยพลการทำให้ปู่พระเอกโมโห เขาบอกเธอว่าเขารู้ว่าเธอทำงานดีมีความสามารถ แต่ไม่ควรทำอะไรที่เกินขอบเขต อันโรจึงตอบว่าเธอจะไม่ทำให้ปู่ของพระเอกต้องเสียใจ ปู่พระเอกส่งข้อความหานางเอกโดยเขียนมาว่า เขาได้ยินว่าช่วงนี้เธอกลายเป็นคนมีชื่อเสียงในบริษัท นางเอกถึงกับหงอยเพราะแบบนี้แหละในตอนนี้ ถึงไม่มีใครกล้าคุยกับเธอ งานก็ไม่มีทำ นางเอกต้องไปเร้าหรือของานทำจากบอดี้การ์ดปู่ของพระเอก เมื่อสิ้นหวัง บอดี้การ์ดคนนั้นจึงให้นางเอกช่วยไปส่งงานให้แผนกออกแบบ หลังเดินมาถึงแผนกออกแบบ นางเอกก็เห็นป้ายติดประกาศรับสมัครพนักงานออกแบบ เธอรู้สึกสนใจขึ้นมา เวลาต่อมา พระเอกกับนางเอกมาเจอลูกค้าคนสำคัญ อันโหรก็มาด้วยเช่นกัน เธอแอบตามพระเอกมาเนื่องจากรู้จักปู่พระเอก ว่าพระเอกมีนัดกับลูกค้าคนสำคัญที่โรงแรมแห่งนี้ อันโหรตั้งใจกลั่นแกล้งนางเอกต่อหน้าประธานเจ้า นางเอกนั้นเธอไม่อยากมีเรื่องด้วย จึงขอตัวไปเข้าห้องน้ำ กะว่าจะแอบออกไปรอพระเอกที่อื่น อันโหรก็ตามนางเอกมาและพูดเยาะเย้ยเธอ นางเอกจึงเดินหนีไปที่อื่นแทน พระเอกนั้นเขาไม่ค่อยชอบใจประธานเจ้าเท่าไหร่นัก ประธานเจ้าพูดกับพระเอกว่าทำไมเลือกนางเอกแทนที่จะเป็นอันโหร ดูยังไงอันโหรก็ดีกว่านางเอกเป็นไหนๆ พระเอกโมโหขึ้นมา เขาจึงลุกจากโต๊ะโดยไม่บอกกล่าว เดินมาจนถึงประตูก็พบนางเอก นางเอกถามเขาว่าเขาคุยงานเสร็จแล้วหรอ พระเอกตอบว่าเสร็จแล้ว คงเป็นสัญญาที่ต้องสิ้นสุดลง ไม่ร่วมทำธุรกิจกันอีกแล้ว อันโหรเดินมาถามพระเอกว่าเกิดอะไรขึ้น พระเอกตอบว่าเป็นตัวอันโหรที่มาโดยไม่ได้รับเชิญ แล้วยังสนิทกับประธานเจ้าขนาดนั้น ถ้าอย่างนั้นเรื่องยกเลิกสัญญา ก็ให้เธอเป็นคนคุยก็แล้วกัน พระเอกพานางเอกจากไปโดยทิ้งอันโหรไว้ ทำให้เธอเจ็บใจมาก นางเอกถามพระเอกว่าที่ไม่ร่วมงานกับประธานเจ้าเป็นเพราะเธอหรือเปล่า พระเอกบอกว่าคนแบบนั้นไม่ร่วมงานด้วยคงดีกว่า พระเอกขอโทษนางเอกที่ไม่ได้ปกป้องเธอให้ดี นางเอกจึงบอกว่าเป็นแบบนั้นที่ไหนกันล่ะ เขาปกป้องเธอดีออกจะตาย เป็นตัวเธอต่างหากที่อาจทำให้เขาขายหน้า พระเอกตอบว่าไม่ใช่สักหน่อย สองหนุ่มสาวจึงจูงมือกันกลับบ้าน ตกค่ำคุณปู่ได้ส่งข้อความมาหาพระเอกถามว่าเขายกเลิกสัญญากับประธานเจ้าแล้วหรอ พระเอกตอบว่ายุติตอนนี้เพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายที่หนักกว่า และสัปดาห์หน้าเขาจะพานายทุนคนใหม่เข้าบริษัท ในตอนนี้พระเอกกำลังเตรียมเสื้อผ้าไปพบผู้ลงทุนคนใหม่ นางเอกมาหาเขาถามถึงความสัมพันธ์ของเขากับอันโรในสมัยก่อน พระเอกบอกว่าเขากับอันโรเป็นเพียงเพื่อนร่วมงานกันเท่านั้น พระเอกชวนนางเอกไปพบผู้ลงทุนคนใหม่ของเขาด้วย แต่นางเอกไม่ไป ดังนั้นครั้งนี้ พระเอกจึงต้องเดินทางคนเดียว หลังลงเครื่องพระเอกก็พบอันโรที่แอบตามเขามา เขาจึงบอกเธอว่า ขอเพียงเธอไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องความรักของเขา เขาจะยังเห็นเธอเป็นเพื่อนร่วมงาน ผู้ลงทุนคนใหม่ที่พระเอกต้องการพบนั้นเขาชื่อว่าวิลเลียม แต่ดูเหมือนว่าคนคนนี้จะค่อนข้างเล่นตัวเสียหน่อย ไม่มาตามที่นัดกันไว้ ระหว่างที่นางเอกกำลังนั่งอยู่ในห้องทำงาน คนสนิทของพระเอกก็มาส่งอาหารให้นางเอกตามที่พระเอกสั่งการมา แต่นางเอกกลับคิดอย่างอื่นออกแทน เธอจึงโทรชวนปู่ของพระเอกไปทานก๋วยเตี๋ยวหอยขมด้วยกัน ปู่ของพระเอกจึงให้นางเอกมาหาที่บ้าน นางเอกบอกปู่ว่า เธออยากเรียนรู้การทำธุรกิจ เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือพระเอกได้ ปู่จึงถามนางเอกว่ามีคนมาพูดบางอย่างกับเธอใช่ไหม นางเอกตอบว่าสมเป็นคุณปู่จริงๆรู้หมดทุกอย่างคุณปู่ถามนางเอกต่อว่าชอบการทำธุรกิจจริงๆหรอ นางเอกตอบว่าขอเพียงช่วยพระเอกได้เธอก็จะทำ ปู่เลยบอกนางเอกว่าอย่าฝืนบังคับตัวเองเพื่อใคร แค่เป็นตัวเองก็พอ พระเอกไม่ได้ชอบนางเอกเพราะเธอทำธุรกิจเสียหน่อย แต่เป็นเพราะเธอทั้งจริงใจและน่ารักต่างหาก นางเอกได้รับคำสั่งสอนจากคุณปู่พระเอกมามากมาย เธอรู้สึกดีเป็นอย่างมากที่เขาแนะนำให้เธอทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ เย็นวันนี้ที่บ้านของเอมี่ คนสนิทของพระเอกก็มาช่วยดูแลเธอเช่นเคย เอมี่ชอบเวลาที่เขาง่วนอยู่กับงานครัวเป็นอย่างมาก เธอค่อยๆเดินไปหาและกอดเขาจากทางด้านหลัง พอถึงเวลาเข้านอนในตอนที่เขากำลังจะกลับบ้าน เอมี่ก็อ้อนให้เขาอยู่ต่อ เธอเป็นฝ่ายเริ่มจูบคนสนิทของพระเอกก่อน ทางด้านพระเอกนั้น ผิดหวังจากการที่วิลเลียมไม่มาตามนัด คืนนี้เขากับอันโรต้องวางแผนซื้อใจวิลเลียมคุยงานกันทั้งคืนขณะเดียวกันนางเอกก็กำลังรอให้พระเอกโทรหาเธอ จนเมื่อพระเอกคุยงานกับอันโรจบ เขาจึงได้ติดต่อกลับไปหานางเอก เขาบอกว่าเขาซื้อตั๋วนิทรรศการงานโมเดลไว้ให้นางเอก เพื่อจะเป็นประโยชน์ในการคิดหาไอเดียของเธอ ในตอนที่กำลังคุยกันอยู่นั้น อันโรก็มาเคาะประตูห้องพระเอกอีกครั้ง เธอบอกว่าเธอลืมเสื้อไว้ พระเอกกลัวว่านางเอกจะเข้าใจผิดจำต้องวางสายกับนางเอกไปก่อนเขาคว้าเสื้อที่อันโรลืมไว้ขึ้นมา แล้วนำไปให้เธอที่หน้าประตูห้อง ถามเธอว่ามีธุระอะไรอีกหรือไม่ ก่อนจะปิดประตูใส่หน้าอันโรอย่างไม่ใยดี วันต่อมานางเอกมาที่งานนิทรรศการ เธอบังเอิญได้ช่วยชาวต่างชาติคนหนึ่งไว้ จากการที่มีหัวขโมยขโมยโทรศัพท์ของชายต่างชาติคนนั้น เมื่อได้โทรศัพท์คืน ชายต่างชาติบอกขอบคุณนางเอก และยังบอกอีกว่าเขาสนใจศิลปะการต่อสู้ มาที่จีนเพื่อมาตามหาครูฝึกสอน นางเอกจึงแนะนำว่าบ้านของเธอเปิดศูนย์ฝึก ชายคนนั้นจึงแนะนำว่าเขาชื่อวิลเลียม และได้ให้นามบัตรกับนางเอกไว้ บอกนางเอกว่าพรุ่งนี้เขาจะไปที่บ้านของเธอ คนสนิทของพระเอกจึงมาพูดคุยกับนางเอกว่า เชื่อใจชายคนนี้ได้หรอ เพิ่งเจอกันครั้งแรกเอง นางเอกบอกว่าไม่เป็นไรหรอก นอกจากนี้นางเอกยังได้รู้เรื่องที่พระเอกไปคุยงานพร้อมอันโร เธอรู้สึกน้อยใจที่เขาไม่ยอมบอกเธอว่าไปกับใคร พานโกรธคนสนิทของพระเอกไปด้วย วันต่อมาอันโรพยายามเอาใจพระเอก ระหว่างที่กำลังคุยงานกัน แต่พระเอกกลับไม่เล่นด้วย แถมคนสนิทของเขายังโทรมาบอกข่าว เรื่องที่วิลเลียมไม่ได้อยู่ในเมืองที่พระเอกไปตามหา แต่อยู่ที่หนิงไห่ต่างหาก และนางเอกได้รับบาดเจ็บจากการช่วยชาวต่างชาติจับขโมย พระเอกจึงรีบกลับเมืองเดิมทันที อันโรโกรธมาก ในตอนเย็นพระเอกก็ได้ไปดักรอนางเอก เมื่อเห็นหน้าเขา นางเอกรีบวิ่งเข้าไปกอดทันที พระเอกเห็นแผลที่มือนางเอกจึงบอกเธอว่า คราวหลังห้ามทำแบบนี้อีก นางเอกจึงบอกว่าเธอไม่ได้เป็นอะไรเสียหน่อย ระหว่างที่ต้มบะหมี่กันอยู่นั้น นางเอกถามพระเอกว่า ไปคุยธุรกิจครั้งนี้ เขาไปคนเดียวจริงหรอ พระเอกไม่อยากโกหกนางเอกจึงตอบเธอไปตรงๆว่าอันโหรก็ไปด้วย แต่เขาไม่รู้เรื่อง เธอไปของเธอเอง พระเอกเห็นว่านางเอกมีท่าทีโกรธ จึงบอกเธอว่าวันนั้นอันโหรมาเคาะห้องของเขาจริง แต่เธอแค่มาเอาเสื้อเท่านั้น นางเอกจึงบอกเขาว่าเธอไม่ได้โกรธที่เขาไปกับอันโหร แต่โกรธที่เขาไม่ยอมบอกเธอต่างหาก พระเอกเลยสัญญาว่าคราวหลังเขาจะไม่ทำแบบนี้อีก ทั้งสองกอดกันอย่างมีความสุข เช้าวันต่อมาพระเอกก็มาหาเรื่องนางเอกแต่เช้า เพราะได้ยินจากคนสนิทว่าวันนี้คนที่นางเอกช่วยเหลือไว้จะมาหาเธอ นางเอกต้องใช้ความพยายามไม่น้อยกว่าพระเอกจะยอมไปทำงาน ด้านวิลเลียมก็มาที่บ้านนางเอกจริงๆ เพราะนางเอกจึงช่วยสอนมวยจีนให้เขาเป็นหลายกระบวนท่า บ่ายของวันนี้นางเอกถูกเรียกตัวเข้าบริษัท เนื่องจากทางบริษัทได้รับการติดต่อมาจากวิลเลียม ว่าเขาจะเข้ามาคุยเรื่องธุรกิจ พนักงานทุกคนต่างกังวลว่าการเจรจาครั้งนี้จะผ่านไปได้ดีหรือไม่ ถึงเวลาเข้าห้องประชุม วิลเลียมดูไม่ค่อยสนใจห้างสรรพสินค้าของกู้กรุ๊ปเท่าไหร่ จนเมื่อนางเอกมา วิลเลียมกับนางเอกจึงทักทายกัน เพราะวิลเลียมคนนี้คือคนคนเดียวกับที่ไปเรียนศิลปะการต่อสู้ที่บ้านของนางเอก การเจรจาธุรกิจในครั้งนี้ บรรยากาศจึงดีขึ้นเป็นอย่างมาก วิลเลียมให้นางเอกลองเสนอแนวคิด ว่าห้างสรรพสินค้าของกู้กรุ๊ปมีตรงไหนที่เป็นจุดที่สามารถทำให้เขาสนใจได้บ้าง นางเอกนั้นจึงเสนอความคิดหลายอย่างออกมา ทำให้วิลเลียมประทับใจเป็นอย่างมาก คณะกรรมการในบริษัทเองก็พอใจเช่นกัน หลายคนจึงมองนางเอกเปลี่ยนไป วิลเลียมเองก็ตัดสินใจร่วมธุรกิจกับกู้กรุ๊ปอย่างว่าง่าย พนักงานในบริษัทต่างไม่มีใครคิดว่า สุดท้ายแล้วคนที่สามารถทำให้วิลเลียมร่วมลงทุนกับกู้กรุ๊ปได้จะเป็นนางเอก อันโหรจึงถูกนำไปนินทาด้วยว่าเธอไม่เหมาะกับพระเอก เป็นนางเอกต่างหากที่เหมาะสมกับพระเอกมากกว่า หลังคุยงานเสร็จวิลเลียมก็ได้บอกลาพระเอกกับนางเอก ก่อนไปเขาได้บอกพระเอกว่าจะขอยืมตัวนางเอกไปถ่ายหนังสั้นเกี่ยวกับการต่อสู้สัก สองถึงสาม วัน นางเอกตอบตกลงด้วยความยินดี ต่างจากพระเอกที่รู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นัก พนักงานที่เห็นต่างหัวเราะในท่าทีของพระเอกที่หึงหวงนางเอก ระหว่างนั่งรถกลับ นางเอกจึงถามพระเอกว่า เธอเก่งไหม นอกจากจะทำให้การคุยธุรกิจของพระเอกราบรื่นแล้ว ยังถูกชวนไปถ่ายหนังสั้นอีก พระเอกจึงบอกนางเอกว่า เขาจะเฝ้าเธอไม่ให้เธอคลาดสายตาเขาเด็ดขาด วันต่อมาพนักงานหญิงได้นำหนังสือตอบตกลงทำสัญญาของวิลเลียมมาให้อันโรดู แถมยังพูดชื่นชมนางเอกต่อหน้าอันโรอีก อันโรมีท่าทีหงุดหงิดไม่น้อย ที่บ้านนางเอกนั้น ในตอนนี้กองถ่ายหนังสั้นก็ได้พากันมาจนถึงบ้านของเธอแล้ว และเตรียมพร้อมสำหรับการถ่ายทำอยู่ ทุกคนมารวมตัวกันที่นี่ รวมถึงอันโรด้วย เธอมาด้วยเหตุผลที่บอกว่าต้องการมาเยี่ยมลูกค้า การเผชิญหน้าระหว่างเธอกับหานหรานดูไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นัก ในตอนที่ทุกคนได้ไปดูการถ่ายทำนั้น อันโหรเดินมาดูกระบี่ที่นางเอกต้องใช้ในการแสดง เธอคิดบางอย่างออก ครั้งหนึ่งพระเอกเคยบอกเธอว่า เมื่อนางเอกเห็นเลือดเธอจะเป็นลม อันโหรจึงแกล้งนางเอก เธอใช้กระบี่กรีดมือตัวเอง ให้เลือดออกมาอาบกระบี่เล่มนั้น เมื่อถึงฉากที่นางเอกต้องรำดาบ พ่อของเธอก็ไปหยิบกระบี่มาให้นางเอก นางเอกวาดลวดลายไปได้สักครู่ เห็นเลือดบนกระบี่เธอจึงเป็นลม พระเอกวิ่งไปประคองนางเอก ทำให้เขาสะดุดเข้ากับไฟที่ใช้ในการถ่ายทำ จนมันล้มใส่พระเอก ทั้งพระเอกและนางเอกต่างสลบด้วยกันทั้งคู่ อันโหรยืนดูความพินาศนั้นอย่างนิ่งเฉย ก่อนที่เธอจะกลับมานั่งดื่มที่บ้าน วันต่อมานางเอกจึงมานั่งเฝ้าพระเอกอยู่ที่โรงพยาบาล เขาพยายามอ้อนให้เธอป้อนโจ๊กให้ ไม่นานหานหรานก็ตามมา เขาเรียกพระเอกว่าน้องเขย ทำให้พระเอกชอบใจเป็นอย่างมาก หานหรานซาบซึ้งในสิ่งที่พระเอกได้ปกป้องนางเอกไว้ ในตอนนี้จึงยอมรับในตัวพระเอกอย่างเต็มอก หลังหานหรานกลับไป อันโหรก็มาเยี่ยมพระเอกต่อ พระเอกกับนางเอกมีท่าทีมึนตึงใส่อันโหร เพราะรู้เรื่องที่เธอทำไว้เมื่อวานแล้ว อันโหรขอโทษพระเอกแล้วบอกว่า ที่มาวันนี้ก็เพื่อบอกลา เธอบอกว่าเธอพัวพันกับเรื่องหนึ่งมานานแล้ว ถึงเวลาให้ตัวเองได้พักสักหน่อย เธอจะไปไอซ์แลนด์ พระเอกบอกลาอันโหร แถมยังบอกอีกว่า หากวันหนึ่งเธอกลับมา บริษัทของเขายังคงต้อนรับเธอเสมอ เวลาผ่านไปหลังการถ่ายทำเสร็จสิ้น วิลเลียมก็มาบอกลานางเอก พระเอกนั้นก็เอาแต่หึงหวงนางเอกตลอดเวลา ฮานหรานเองเขาก็ได้มาเจออันโหร เขารู้ข่าวมาว่าเธอลาออกจากบริษัทแล้ว และกำลังจะไปไอซ์แลนด์ อันโหรรู้ว่าตัวเธอเองปฏิบัติกับฮานหรานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ดังนั้นวันนี้เธอจึงชวนเขาทานข้าวเย็นด้วยกัน ฮานหรานดีใจเป็นอย่างมาก ขณะเดียวกันนางเอกกำลังนั่งวาดภาพอยู่ในห้องของเธออยู่ พระเอกนำผลไม้มาให้ นางเอกพยายามปกปิดภาพที่เธอวาดไม่ให้พระเอกดู พระเอกจึงแย่งนางเอกแล้วบอกเธอว่า วาดออกมาได้ดีนี่ นางเอกดีใจมากที่พระเอกชื่นชมเธอ เธอจึงได้บอกเขาเรื่องหนึ่ง เธอบอกว่าเธออยากจะไปสมัครงานที่แผนกออกแบบของบริษัทเขา พระเอกบอกว่าไม่ว่าเธอจะทำอะไร เขาก็พร้อมสนับสนุนเธอเต็มที่ นางเอกจึงจุ๊บพระเอกไปหนึ่งที วันต่อมาพระเอกมาหาคุณปู่ คุณปู่บอกพระเอกว่า ครั้งหน้าเรื่องเกี่ยวกับบริษัทไม่ต้องมารายงานปู่แล้ว ยกให้พระเอกบริหารได้เต็มที่ ความสัมพันธ์ของสองปู่หลานดูเหมือนจะดีขึ้นเรื่อยๆ นางเอกเหมือนจะเป็นจุดเชื่อมสำคัญของปู่กับพระเอก เช้าวันต่อมาพระเอกก็งอแงไม่ไปทำงาน นางเอกจึงมาดูเขา เขาบอกเธอว่า สองถึงสาม วันนี้ เขาจะทำงานอยู่ที่บ้าน แต่ความจริงแล้วพระเอกมาเฝ้าดูงานนางเอกต่างหาก นางเอกเลยบอกพระเอกว่า ห้ามเขาช่วยเธอโกงเด็ดขาด ครั้งนี้เธอจะทำให้สำเร็จด้วยตัวของเธอเอง นางเอกนั่งคิดแบบแต่ก็ถูกรบกวนโดยพ่อกับแม่ที่เรียกเธอไม่หยุด เธอไม่ทานข้าวไม่ทานน้ำ พระเอกจึงมาลากนางเอกลงไปชั้นล่าง บอกเธอว่าต้องพักบ้าง บางทีไอเดียอาจจะวิ่งมาในตอนนั้น จนสุดท้ายนางเอกก็สามารถส่งผลงานของตัวเองได้ทัน เธอรู้สึกเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมด เพราะนั่งว่ามาทั้งวัน พระเอกจึงเดินมาและช่วยนวดให้นางเอกดูแลเธอเป็นอย่างดี